สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมมาแนะนำ Revo Smart Cab เตี้ยหน้าหล่อนะครับ เป็นรถล็อตที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับ มีอยู่ประมาณ สิบ กว่าคันได้นะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับผม ทุกๆคันนะครับ เป็นตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่น สองจุดสี่ Entry นะ เลขไมล์เริ่มต้นประมาณแสนสองแสนสามนะครับผมเหมือนเดิมนะ ราคายังไม่มานะครับผมวันนี้แซมเบิกกุญแจมาอยู่ สี่ คันนะครับผม ทุกๆคันนะครับ ไม่มีหลังคาแครี่บอยนะครับนี่เกียร์ธรรมดาทั้งหมดนะครับ ตัวเตี้ยนะ นี่ นี่นะครับผมนี่ มีจอดอยู่ถึงฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเรามาดู สี่ คันที่เบิกมาให้ดูก่อนนะครับผม ก็จะแตกต่างในส่วนของโครงสร้างเลขไมล์เท่านั้นเองนะครับ รถจากหน่วยงานเดียวกันทั้งหมดนะครับผมนี่เป็นตัวหน้าหล่อนะ นี่ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าหน้าหล่อนะครับผมนี่นะ สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะนี่ฝาเดิมๆนะเนี่ยฝาเดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมดูฝาเนี่ยเนี่ยเดิมๆนะครับนี่ฝาไม่เงานะครับสติกเกอร์ตรงนี้มีไหมอ่ะนี่หลุดไปละนะครับผมอ่านี่นี่ยังมีอยู่นี่ต้องมีนะนี่ฝาโตโยต้าเดิมๆนะหัวน็อตเดิมๆนะครับซอกอะไรต่างๆสวยงามนะครับนะดูแก้มเห็นไหมสวยๆนะครับคานไม่เงานะครับคานไม่เงานะเห็นไหมเห็นไหมตัว R นี่นี่ตัว R ครับโลโก้โตโยต้าเหมือนเดิมนะครับตัว L นะฐานแบตเตอรี่นี่ออกัสปียี่สิบเอ็ดนะครับส่วนสติกเกอร์มอกย้ายไปอยู่ด้านในนะเดี๋ยวพาไปดูนี่หัวน็อตสวยนะครับแก้มเกิมก็สวยนะครับนี่นะครับนี่คานแบตเตอรี่สวยงามนะครับอืมล้อขอบ สิบหก นิ้วนะครับคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับรุ่น Entry เนี่ยมือเปิดกับกระจกหูช้างเป็นสีดำด้านนะครับนี่ Smart Cab เปิดได้นะอ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะแบบนี้นะครับเป็นเกียร์เดินหน้าหก speed นะครับนี่นะครับคันนี้มาอยู่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับพวงมาลัยไม่ใช่เป็นแบบ multifunction นะครับรุ่น Entry นะแต่ว่าหน้าจอเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็กระจก ปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะครับ นี่ นี่นะประมาณนี้นะครับในส่วนของ แม็กไลเนอร์ ก็เป็นของ โตโยต้านะครับเนี่ยนี่อย่างคันนี้ไมล์สองแสนห้าแต่รถเดิมนะครับเนี่ย เห็นไหมดูตะเข็บเขาสวยนะเห็นไหม ตะเข็บสวย สี่ อาร์ แล้วก็ข้างล่างเห็นไหมฝาเดิมไหมเราดูที่น็อตเนี่ยน็อตไม่ขยับเนี่ย sealer เดิมนี่ sealer ตรงแนวเลยนะครับนี่ นี่นะท้ายเดิมๆสวยๆนะครับ อืม ปีสองพันยี่สิบหนึ่งนะครับนี่นะ กระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะครับภาษีถูกนะครับพอเป็นแคป พันห้าสิบบาทนะครับอ่ะอ่าใช่ครับพันห้าสิบบาทนะ มาคันนี้ก็สวยนะคันนี้คันนี้สวย รู้สึกไม่น้อยด้วยฝาก็เดิมเช่นกันนะครับนี่ หัวน็อตนะหัวน็อตสวยงามนะ ออกัสฐานแบตเตอรี่อะไรสวยๆนะนี่ฐานแบตสวยงามนะครับ แก้มเกิ้มสวยงาม นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบๆนะครับโตโยต้านี่ นี่นะเนี่ยดูหัวน็อตสวยนะนี่ โลโก้โตโยต้า นะครับ คันนี้ไม่เพียงแสนสามหมื่นสามพันกิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะ ไม่แสนสามหมื่นสามพันนะครับ ก็ปียี่สิบเอ็ดเช่นกันนะครับ อืม ช่วงลงช่วงล่างสวยนะคันนี้ คันนี้ยางปียี่สิบห้าเช่นกันนะเฮ้ยคันนี้สวยนะ ยางปียี่สิบห้าทะเบียนสองสี่ห้าสามนะคันนี้สวยงามสวยอยู่นะครับ อืม อ่าดู นี่ตะเข็บอะไรสวยงามเช่นกันนะครับ สี่ แอล ซอกสวยนะครับ นี่สวยๆนะ สวยๆนะ นี่เราดูเนี่ย ฝาท้ายเดิมๆไหมเห็นไหมเนี่ยดูตรงยาแนวเนี่ย ตรงเลยนะครับ เห็นไหมตรงเลยนะนี่ นะครับ อืม เออแซมลืมให้ดูในส่วนของ สติกเกอร์มอกเลยนะครับอยู่นี่ นี่สติกเกอร์มอกย้ายอยู่ด้านนี้แล้วนะ นะครับผม อืม ต่อมาคันที่สามนะครับฝาเดิมเช่นกันนะ นี่ สองสี่ห้าสองนะครับคันนี้ก็สวยฝาเดิมเช่นกันนะครับคันนี้ไม่อยู่ที่ แสนสามหมื่นแปดพันนะสำหรับคันนี้นะแสนสามหมื่นแปดพันนะครับ มา แล้วก็คันที่สี่ที่แซมเบิกมาเดี๋ยวแซมให้ดูนะ ฝาที่ทำสีมาจะเป็นยังไงนะครับอ่าให้ดูก่อน นี่ เห็นไหมฝาสติกเกอร์ไม่มีละเนี่ยอันนี้คือการแกะฝามาละนะครับนี่ เห็นไหม นี่คือฝาฝาแกะฝาเงาเลยนะครับฝาเงาเลยนะ แล้วก็โลโก้โตโยต้าเห็นไหมไม่มีอันนี้คือฝาเทียมนะครับเนี่ย นะ อันนี้คือฝาเทียมนะ นี่ฝาเทียมคันนี้ฝาเทียมนะ ไม่ได้ฝาเดิมเห็นไหมสติกเกอร์ก็ไม่มีสองสี่ห้าห้านะครับคันนี้ แกะฝามานะ ไม่แสนเก้าหมื่นกิโลเมตรนะครับคันนี้นะ โอเค นะอันนี้สี่คันนี้ที่แซมเบิกกุญแจมานะครับแล้วก็ มีให้เลือกอีก ประมาณอีกแปดคันนี่นะก็เรื่อง เลขไมล์ ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าแซมมาแนะนำให้ดูก่อนว่าตอนนี้รถเข้ามาแล้วนะลูกค้าถามหาเยอะมากนะครับว่า แคปเตี้ยเกียร์ธรรมดารถมีบ้างไหมเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของราคาเนาะ คาดการณ์น่าจะอยู่ สามแสน กว่าบาทนะครับประมาณ สามแสน กว่าบาทนะ จะแตกต่างอย่างที่บอกคือโครงสร้างแล้วก็เลขไมล์นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม ปียี่สิบเอ็ดทั้งหมดนะครับผม ก็ใครหา Revo Smart Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดาอยู่นะมาแล้วก็ ลองทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมเดี๋ยวแซมหาข้อมูลแล้วก็เลือกรถสวยๆให้นะ อันนี้หน้าหล่อนะครับหน้าหล่อนะ นี่อันนี้หน้าหล่อเห็นไหมมีโครเมียม แต่อันนี้เขาเรียกว่าหน้าหมูป่านะให้ดูนะครับผม โอเคเนาะประมาณนี้เนาะคลิปนี้มาแนะนำรถเข้ามาใหม่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยลง รายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเค คลิปนี้ไปแล้วนะทุกคนนะฝากไว้ด้วยแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับ